สวัสดีนะคะ ตอนนี้นัตตี้ก็ได้ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วค่ะ ด้วย แป้งพับนะคะ ของบริษัท King Herb นะคะ เป็น PL นะคะ คือตัวนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ เนื้อแป้งก็จะบางเบานะคะ บางเบา แล้วก็ติดทนติดนาน คือต้องตัวนี้เลยนะคะ แต่ก่อนจะแต่งหน้านะคะ นัตตี้ก็จะใช้ ซี ซี ครีมนะคะ ซี ซี นาโนครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะคะ ต้องทาครีมบำรุงก่อนนะคะ ก็จะเป็นข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ จะ เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นแล้วก็ละเอียดบางเบามากค่ะ ทาแค่นิดเดียวก็ทำให้หน้าเราเนี่ยสวยใสกระจ่างออร่าได้แล้วนะคะ เราก็เราก็จะทา ครีมบำรุงไปก่อนนะคะ ทาครีมบำรุงไปก่อนนะคะ แตะไปเลยค่ะ แตะไปเลย ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ใช้แค่นี้เองนะคะ แค่นี้ก็ทำให้หน้าเรา มีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ มีความออร่านั่นเองนะคะ แล้วก็ลูบไปเลยค่ะ ทาไปเลยนะคะ ก็จะกลืนเข้าผิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกไว้เลยว่า ดีจริงๆนะคะ น่าจะทำให้หน้าเราชุ่มฉ่ำ มีวาวาวนะ มีวาวาว คือนุ่มหน้านุ่มขึ้นนะคะ หน้านุ่มหน้าเด้งขึ้นด้วยนะคะ แล้วตี้ก็จะทาด้วย ซี ซี ครีมนะคะ กันแดดตัวนี้เลยนะคะ กันแดดตัวนี้เลยนะคะ กระปุกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดทนติดนานนะคะ เวลาเราแต่งหน้านะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราก็ปั๊มแค่นี้เองนะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวแค่นี้นะคะ พอ แล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ นะ ทาได้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ อ่า เราก็ ลูบไปเลยค่ะ ลูบไปเลย มันจะกลืนเข้าผิวเราเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าเราจะดูฉ่ำขึ้นเลย เห็นไหมคะ อ่า เห็นความแตกต่างไหมคะ อ่า เนียนละเอียดบางเบาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ทาไปเลยค่ะ ทาไปเลยนะคะ ทาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราทาแป้งเลยนะคะ แค่นี้อีกนะคะ หน้าเราก็จะ มี ครีมบำรุงรองพื้นแล้วก็กันแดดนะคะ ห้าสิบบวกบวกบวก ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะคะ ที่ใช้ทุกวันค่ะ อ่า พอเรา ทาครีมบำรุงทาครีมกันแดดเรียบร้อยรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้แป้งพับ PL ของเรานี่แหละค่ะนะคะ ตบเข้าไปเลยค่ะ ตบเข้าไปเลยนะคะอ่าตบแค่เบาๆแค่นี้นะคะ แค่เบาๆแค่นี้ก็สามารถที่จะสวยฟุ้งฟิ้งทันตาทันใดนะคะทาปุ๊บงามปั๊บต้องตัวนี้เลย ตัวนี้เลยเห็นไหมคะ หน้าก็จะเนียนเลยนะคะเออพอเราทาเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยความแตกต่างของผิวหน้านะคะ ผิวหน้าก็จะดูแบบกลืนเข้าไปเลยนะคะ ก็เหมือนผิวธรรมชาติเราไปเลยนะคะ แต่งหน้าก็เหมือนจะไม่แต่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็ทาไปแบบนี้เลยค่ะ เออ นี่คือความ เนียนละเอียดของแป้งนะคะ บางเบาไม่หนักหน้านะคะ ทาแป้งตัวอื่นบางทีก็ทาแล้วมันเหมือนหลอกมันวอกใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้บอกไว้เลย บอกไว้เลยว่าหน้าไม่หลอกนะคะ หน้าไม่หลอกนะคะ เออ ทาหน้าแล้วก็ต้องทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ลืมทาคอนะคะ หน้า หน้า หน้าสวยอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้อง ต้องคอสวยด้วยนะคะ เห็นไหม อ่า พอเราแต่งเสร็จปุ๊บนะคะ เราแต่งไม่เยอะก็ได้ค่ะ แล้วแค่เราเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วแล้วก็ทา ปากก็จบแล้วนะคะ เอ่อ ทาปากแล้วก็ปัดแก้มสักนิดหนึ่งก็สวยแล้วค่ะ สวยฟุ้งฟริ้งเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ทา ทาแบบเร่งด่วนนะคะ ทาแบบเร่งด่วนนะคะ ใครที่แบบ เอ่อ มีเวลาน้อยใช่ไหมคะ มีเวลาน้อยเราก็แต่งแบบนี้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ แต่งน้อยๆแต่ก็สวยได้นะคะ อืม แต่ง เวลา ไม่ถึงห้านาทีนะคะ ห้านาทีก็สวยได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบ แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ แต่งหน้าแบบรวดเร็วก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ แต่งหน้าช้าๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ <laughs> บางคนก็เอาไปทำแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ แต่งหน้าเจ้าสาวนี่คือติดทนติดนานคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหน้าไม่หลอกนะคะ น่าจะไม่หลอกไม่วอกนะคะ น่าจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ปัดคิ้วซะหน่อยนะคะ แค่นี้เราก็สวยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็มีคิ้วมี เอ่อ มีปากใช่ไหมคะ มีปากอย่าลืมทาปากแดงนะ ถ้าชอบสีแดงก็ทาสีแดงค่ะ ที่ชอบสีแดง อืม เห็นไหมคะ ทาปากแดงแล้วเป็นตะจุกดีนะคะ แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็จบแล้วค่ะ อ่า ปัดแก้มแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบแบบ หน้าสีแดงๆนะคะ แล้วแต่ชอบแดงก็ปัดแก้มแดงไปเลยค่ะ แค่นี้เองเราก็สวยได้แล้วค่ะ เราก็สามารถไปทำงานได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะเป็นอมชมพูนะคะ นิดนึงนะคะ เออ สวยแล้วสวยแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เราก็แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าง่ายๆนะคะ ด้วยเอ่อนี่นะคะบำรุงก่อนบำรุงก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะบำรุงก่อนเอ่อ ซี ซี นะคะ ซี ซี นะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นนาโนเดย์นะคะ ตัวนี้นะคะ PL นะคะ ตัวนี้ก็ PL นะคะ PL ซี ซี ครีมนะคะ มี สาม ตัวนะคะ แล้วก็แป้งพับ PL คือตัวนี้เลยนะคะ ใช้ดีมากนะคะ ต้องลองใช้เองค่ะ เซตนี้นะคะ รับรองว่าสวยฟุ้งฟิ้งเป็นสาวขึ้นใหม่แน่นอนนะคะ กล้าทดลองก็กล้าสวยนะคะ บอกไว้เลยเซตนี้เซตนี้เห็นผลแน่นอนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะ